รถไฟฟ้าไม่มีวันครองโลก เพราะน้ำมันคืออำนาจ คุณหลายคนเชื่อว่า รถไฟฟ้าคืออนาคตของโลก คือทางออกของสิ่งแวดล้อม และจะมาแทนรถน้ำมันทั้งหมด แต่ในโลกความเป็นจริง คำถามสำคัญไม่ใช่ เทคโนโลยีพร้อมหรือไม่ แต่คือ ใครได้ประโยชน์ และใครเสียอำนาจ รถไฟฟ้าไม่ได้แพ้เพราะเทคโนโลยี รถไฟฟ้า มอเตอร์ถูกกว่าเครื่องยนต์ ชิ้นส่วนน้อยกว่า ค่าดูแลต่ำกว่า ในเชิงเทคนิค มันควรจะถูก และควรจะแพร่หลายไปทั่วโลก แต่ความจริงคือ รถไฟฟ้าแพ้ตั้งแต่ยังไม่ออกจากโรงงาน เพราะมันไปแตะผลประโยชน์ของระบบพลังงานโลก น้ำมันไม่ใช่แค่น้ำมัน น้ำมันคืออำนาจทางการเมือง รายได้ของรัฐ รายได้ของบริษัทข้ามชาติ และเป็นฐานของระบบเศรษฐกิจทั้งระบบ คนมักพูดว่า น้ำมันถูกใช้ในอุตสาหกรรมอื่นเยอะกว่าเรื่องรถ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องจริง แต่สิ่งที่คนไม่รู้คือ รถยนต์ไม่ใช่ผู้ใช้น้ำมันมากที่สุด แต่เป็นแหล่งกำไรที่ดีที่สุด ใช้เยอะ ไม่ได้แปลว่ากำไรเยอะ อุตสาหกรรมหนัก การบิน การเดินเรือ ปิโตรเคมี ใช้น้ำมันปริมาณมหาศาล แต่ต่อรองราคาได้ กำไรต่อหน่วยต่ำ และอยู่ในสัญญาระยะยาว แต่รถยนต์เติมบ่อย หนีไม่ได้ ผู้บริโภคไม่มีอำนาจต่อรอง นี่คือเหตุผลที่น้ำมันรถคือเครื่องพิมพ์เงินของระบบพลังงาน แค่แย่งตลาดรถ ระบบก็สั่นแล้ว รถไฟฟ้าไม่ได้ไปแตะการบิน ไม่ได้ไปแตะอุตสาหกรรมหนัก แต่มันไปแตะหัวใจของรายได้ ถ้ารถน้ำมันหายไปแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ปั๊มน้ำมันที่เดือดร้อน แต่รัฐจะเสียรายได้ภาษี ระบบโลจิสติกส์จะเปลี่ยน อุตสาหกรรมซ่อมบำรุงจะหายเยอะ และโครงสร้างรายได้ทั้งระบบจะสั่น แล้วทำไม อี วี ถึงแพงในไทย ทั้งที่ต้นทุนจริงถูกกว่า คำตอบคือ ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยี แต่เพราะภาษี โครงสร้างราคา และการควบคุมตลาด ถ้า อี วี ถูกจริง รัฐจะเก็บภาษีจากอะไร ปั๊มน้ำมันจะอยู่ยังไง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการคุมเกม แล้ว อี วี จะมาไหม คำตอบคือ มา แต่จะมาในฐานะ รถคนเมือง รถของคนมีเงิน รถนโยบาย รถภาพลักษณ์ ไม่ใช่รถของคนทั้งโลก บทสรุปที่ไม่มีใครบอกคุณ รถไฟฟ้าจะไม่มีวันครองโลก ไม่ใช่เพราะมันไม่ดี แต่เพราะโลกไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความหวัง โลกขับเคลื่อนด้วยอำนาจ ผลประโยชน์ และโครงสร้างที่ไม่อยากเปลี่ยน ถ้าวันไหนคุณได้ยินว่า อนาคตมีแต่รถไฟฟ้า ให้รู้ไว้ว่า คุณกำลังฟังโฆษณา ไม่ใช่ความจริง